ไปเดี๋ยวเราขึ้นไปดูวิวบริเวณชั้น 2 ต่อครับ ข้างบนนี้ก็เป็นคาเฟ่นะ มีคาเฟ่เช่นเดียวกัน เดี๋ยวเราก็ อุดหนุนร้านข้างบนอีกหนึ่งแก้วครับ เดี๋ยวเราจัดกาแฟแก้วหนึ่งโอ้ข้างบนนี้ร้านดี โอ้โหวิวพระปราง อันนี้ ชื่อร้าน The Monkey King นะครับ มาเดี๋ยวเราไปสั่งกาแฟครับเดี๋ยวดูด้านขวามือนี่ วิวพระปรางสามยอด เฟี้ยวมากครับ มา กาแฟกับแก้วหนึ่ง อันนี้เป็นตัวเบสร้านครับ ก็คือจะเป็นออกกลางค่อนเข้ม อร่อยนะ ไม่ขมมากกินง่ายเลยตัวนี้ นี่ครับ ด้านหลังก็จะเป็นวิวพระปราง อันนี้คือร้านยังเปิดไม่เต็มรูปแบบนะ อันนี้คือกำลังทำอยู่ปีหน้า ตะกี้ถามพี่เขาบอกว่าจะมีอาหารด้วยครับ ก็คือขายอาหารตอนเย็นดูแสงเย็นแล้วก็มองพระปรางไป ผมว่าน่าจะ วิวน่าจะดีมากครับ เพราะว่าที่นี่คือยังไม่100%นะ ผมให้ตอนนี้น่าจะสัก 60%ครับ บริเวณตึกนี้นะ ข้างบนก็จะมีอีก เดี๋ยวลองไม่รู้ว่าขึ้นไปดูได้ไหมนะ เดี๋ยวลองขึ้นไปดูกัน อ๋อ ขึ้นไม่ได้ ตอนนี้อยู่แค่ชั้นล่างเมื่อกี้นี้ก็ชั้นนี้ครับ แต่ร้านกาแฟเปิดแล้วนะ เพื่อนๆก็ลองแวะเวียนมาถ่ายรูปมานะครับ เพราะว่าร้านดีมาก กาแฟดีด้วย โอเคครับ ไงเดี๋ยวพบกันใหม่ครับ เต้ยชอบเที่ยว บ๊ายบายครับ